ต่อจาก อี พี ที่แล้วนะครับ หลังจากที่เดฟเดวิดนะผมได้มีบทบาทนะครับ และกลายเป็นผู้พัฒนาของ map growagarden ในทุกๆอัปเดตนะครับ ไอเดียการสร้างอัปเดตแต่ละอย่างเนื้อผมเริ่มถดถอยลงเรื่อยๆทำให้ผู้เล่นเนี่ยเริ่มหายไปเรื่อยๆครับ พร้อมกับผู้พัฒนาแอดมินหลายๆคนนะผมที่อยู่ใน map growagarden เริ่มหายไปทีละคนนั่นเองครับ รวมถึงล่าสุดนะผม Jandel ก็ได้ออกมาประกาศแล้วนะครับว่าเขาเนี่ยไม่ได้มีบทบาทมากขนาดนั้นที่จะสามารถทำให้ map growagarden นะผมกลับมาเหมือนเดิมได้นั่นเอง เขาเลยกลับไปลงทุน map พืชปะทะ brainrot แบบรัวๆแล้วก็แบบว่าเต็มที่กันแบบนั้นมากๆเลยครับจนสุดท้ายครับผมมันไม่ได้เป็นตามที่คาดนั่นเองครับ map พืชปะทะ brainrot นะผมก็ไม่ได้อยู่จุดที่สามารถทำให้ผู้เล่นเนี่ยกลับมาเหมือนเดิมได้ครับและคอนเทนต์ในเกมแล้วผมก็เริ่มน่าเบื่อขึ้นครับทำให้ Jandel นะผมก็เลือกตัดสินใจนะครับโดยการจะสร้าง map ใหม่นั่นเองโดยจะมีคนหนึ่งนะผมที่เป็นผู้พัฒนาเดียวกันนะครับก็คือคุณวูอิสกับตันแกปปี้นั่นเองครับจนมาถึงช่วงสิ้นปีที่แล้วนะครับได้มีการประกาศ map ใหม่นะผมก็คือ Brainrot Sea นั่นเองครับหลังจากเปิดไม่กี่วันนะครับดราม่าเต็มแบบมหากาพย์มากๆครับทุกคน map คล้าย Blox Fruits บ้าง ไม่สนุกบ้างก๊อปปี้บ้างอะไรอย่างนี้ทุกคนหลายๆอย่างเลยครับทำให้ทุกคนนะผมโจมตี Jandel แบบรัวๆเลยครับว่า map เนี่ยไม่ได้เป็นตามที่คาดหวังมากๆเลยครับจนหลายคนนะผมโจมตีและก็พูดให้ Jandel ครับว่าให้คุณเนี่ยไปพัฒนา map growagarden ก่อนดีไหมอะไรอย่างนี้ครับยิ่งคุณสร้างหรือว่ายิ่งคุณซื้อ map อื่นมานะครับสุดท้ายแล้วก็ไม่ได้ดีขึ้นครับผู้เล่นหลายๆคนนะผมรู้จัก Jandel เพราะว่า growagarden นะหลายๆคนก็เลยอยากให้ Jandel ผมกลับไปที่ map growagarden และก็พัฒนา map growagarden ต่อเธอแต่ยังว่าแหละครับทุกคนตามที่ผมกล่าวเลยครับก็คือผู้ถือครองนะตอนนี้นะผมเป็นในส่วนของคุณเดฟเดวิดนะครับแม้กระทั่ง Jandel นะผมก็ได้ลงคลิปแล้วก็บอกให้กับทุกคนทราบนะครับว่าเขานะผมไม่มีสิทธิ์มากขนาดนั้นนะครับและอย่างก็คือด้วยเหตุผลบางอย่างก็คือเขานะครับชอบในการสร้าง map มากกว่านะครับแล้วก็พัฒนาไปบ้างนะครับถ้าเบื่อแล้วเขาก็จะสร้างใหม่อะไรแบบนี้ฮะทุกคนทำให้หลายคนนะผมมองว่า Jandel นะผมสร้าง map เพื่อให้มีคนซื้อและเขาจะได้ตังค์อะไรอย่างเงี้ยทุกคนและใช่เลยครับหลายๆคนคิดแบบนั้นเหมือนกันครับแม้กระทั่งผมเองเหมือนกันนะแต่นั่นแหละครับสุดท้ายแล้วครับผมเขาก็ไม่ค่อยมีบทบาทอะไรมากขนาดนั้นใน map growagarden นะครับจนสุดท้ายแล้วผมตอนนี้เขาพักครับจากการสร้าง map นะฮะผมเพราะว่าอะไรหลาย ๆ อย่างครับทำให้เขารู้สึกว่าเขาเหนื่อยมากๆครับผมสำหรับการสร้าง map ในรอบล่าสุดนี้นะครับและนี่ก็คือจุดจบของ Jandel ครับและก็ไม่แน่ใจนะว่าเขาเนี่ยจะกลับมาอีกหรือเปล่านะ ก็ต้องมารอลุ้นรอดูนะผมว่าเขาจะมาแนวไหนยังไงหรือเปล่านะครับส่วน map growagarden map พืชปะทะ brainrot ที่เคยดังมาก่อนหน้านี้นะครับผมตอนนี้กระแสก็ตกยับครับผมและใช่แล้วผมใกล้จะถึงจุดจบของ map สอง map นี้แล้วนะครับทุกคนทุกคนคิดเห็นยังไงกับ Jandel บ้างครับก็สามารถพิมพ์พูดคุยกันได้นะครับและส่วนใครนะผมที่กำลังหาไก่ตันนะผมหรือว่า pickaxe คนโหดผมแนะนำนี่เลยครับผมมองยูเกมเซ็นเตอร์บอกเลยของเขาดีจริงครับ